เป็นคำถามที่ถามบ่อยมากว่าเอาวาดรูปแบบคุณจะเอา สิบเอ็ด ดีหรือจะเอา สิบสอง ดีนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยกว่าว่ามันต่างยังไงแบบพี่เห็นแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับครูออมนะครับในที่สุดมันก็มานะครับ iPad นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกว่าจะมามาสายมารีวิวสายกับคนอื่นเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะมาช้าดีกว่าไม่มาตัวนี้จะเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับก็คือตัว เอ็ม วัน นะครับจริงๆไม่ใช่ของครูออมหรอกนะของคนในออฟฟิศนี่แหละนะครับแต่ก็รอช่วยจะรีวิวนะครับน้องเขาอนุญาตให้เอามารีวิวนะครับเราก็จะมาเริ่มคลิป unbox กันนะครับ อ่ะโอเค กล่องก็จะใหญ่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะ เก็บกล่องไว้นะเวลาขายต่อนะขายง่ายขึ้นนะครับ Fast charge นะครับหัว ยู เอส บี ซี Type C นะครับสองด้านเลยนะครับเหมือน สองพันยี่สิบ เลย แล้วก็มีอยู่แค่นี้นะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะจะแกะตรงนี้ได้จะจะแกะตรงนี้ได้อีกนะข้างในก็มีอะไรสักอย่างอีกนะมีเคสมีอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่มีมีแค่นี้เลยต้องบอกว่าต้องขอบคุณเจ้าของเครื่องมากนะครับที่อนุญาตให้แบบเปิดซิงหลังจากนี้จะเริ่มเกิดรอยนิ้วมือแล้วนะครับ อืมสวยมากสำหรับบอกไว้ก่อนนะสำหรับพวก Pro อ่ะเฉพาะ Pro นั้นที่จะมีไมโครโฟนถึงสี่ข้างนะครับถ้าเป็น Air จะมีไม่ถึงนะ Air หรือธรรมดานะครับจะมีเฉพาะแบบพวก Pro นะครับนี่รู ยู เอส บี ซี นะครับโมดูลกล้องนะครับอืม เดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้งานกันต่อนะครับ โอเค อันนี้จะ test การใช้ฟังก์ชัน Center Stage นะครับ ซึ่งจะบอกว่าฟังก์ชันนี้ใช้ได้เฉพาะโปรแกรมที่เป็น Conference นะครับ อย่างเช่น ไลน์ Zoom พวกนี้นะครับ โดยตัวขวานี่จะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สังเกตไหมผมเลื่อนตัว มันจะเอียง มีมีการเอียงตามเห็นไหมครับ กล้องมันจะ pan ตาม มันมันแบบมีมีการเอียง สังเกตสังเกตว่าไอ้ไอ้กล้องกล้องที่อยู่ iPad สังเกตไหมมันมันมันจะมีการเลื่อนเลื่อนเนี่ยเลื่อนๆเพราะว่า Center Stage เนี่ยมันมันจะใช้กล้อง wide นะครับ กล้องตัว wide มาเลยเนี่ยในการแบบอ้างอิงอ้างอ้างอิงแบบตัวแบบภาพใหญ่สุด แล้วก็ crop มันจะ crop ออกมานะเป็นเป็นภาพเล็กๆนะครับแล้วก็มันจะพยายามเอียง center ตาม โดยโดยใช้กล้อง deep อะนะครับ ยิงยิงมาที่ตัวคนนี่แหละ เพื่อเพื่อจดจำใบหน้าหรืออะไรแล้วแต่นะ <laughs> แล้วก็แบบพยายามเนี่ยเคลื่อนไหวตามนะครับมองมองว่าเป็นฟังก์ชันที่ดี แล้วสำหรับการเรียนก็น่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับซึ่ง Center Stage เนี่ยต้องไปเปิดนะใน ตัวนี้นะครับ ในแอป ไลน์เนี่ยครับต้องไปเปิดใช้งานนะครับก็คือจัดให้ตรงกลางนะถ้าไม่เปิดก็ใช้ไม่ได้บอกไว้ก่อนมาพูดเรื่องการของเรื่องกล้องบ้างนะกล้องของตัวโปรแกรมนะครับสิ่งที่ต่างกันชัดเจนคือนี่มีกล้องวายเวลาเราเวลาแบบเราใช้เรียนเนี่ยนะครับเราสามารถใช้กล้องวายเนี่ยถ่ายบรรยากาศรอบๆได้นะหรือซูมอะไรพวกนี้ก็จะจะได้ดีกว่าเนี่ยกล้องนี้ก็ไม่วายนะดังนั้นพูดง่ายคือตัวตัว iPad เก่าๆครับตัวที่ตั้งแต่ สองพัน ยี่สิบ ลงไปเนี่ยนะครับก็มันก็ไม่หาอะไรมากกล้องไม่ได้นะครับแต่นี้อาจจะแบบเออเขาเรียกว่าหาประโยชน์จากกล้องได้พอสมควรนะครับข้อดีอันนี้มันกล้องวายด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับเห็นไหมเออ นะก็เอามาใส่เอามาเซลฟี่ได้นะครับความความแตกต่างของกล้องก็อยู่แค่เรื่องของกล้องวายแค่นั้นเองนะครับกล้องวายที่ดีขึ้นนะแล้วก็กล้องหน้าดีกว่าเท่านั้นเองนะครับ โอเค เรื่องนี้เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะ ถ้าเรื่องวาดรูปเนี่ยครูออมขอเปรียบเทียบแค่ตัว สิบเอ็ด กับตัว สิบสองจุดเก้า ก็พอนะ เพราะว่ามันมีนัยสำคัญที่ชัดเจนก็คือขนาดของตัว iPad เองนะครับที่ที่มันใหญ่กว่าเห็นรู้สึกไหมว่ามันใหญ่กว่าชัดเจนเลย มันไม่ได้ สิบสอง นะ มัน สิบสองจุดเก้า นะครับ ดังนั้นมันใหญ่กว่าประมาณนิ้วนิ้วเกือบ สอง นิ้วนะครับ นี่มัน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เป็นคำถามที่ถามบ่อยมากว่าเอาวาดรูปแบบคุณจะเอา สิบเอ็ด ดีหรือจะเอา สิบสอง ดีนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยกว่าว่ามันต่างยังไงแบบพี่เห็นแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับอ่ะด้วยโปรแกรมขอขอเริ่มจากโปรแกรม Procreate ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเทียบกันนะ สิบเอ็ด กับ สิบ หรือกับ เก้าจุดเก้าจุดเจ็ด ในสมัยก่อนเนี่ย สิบเอ็ด ก็ถือว่าใช้ได้ เนี่ยเวลาวาดนะครับ ถ้าถ้าเราเป็นคนที่แบบตัวใหญ่นะ สังเกตไหมเวลามือแปะ เนี่ยเห็นไหมไอตัวไอตัวเนี้ยไอตัวจอ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยหรือไอตัว สิบสองจุดเก้า เนี่ยเวลามือแปะสังเกตไหมขนาดมือผมออกว่ามือใหญ่นะยังไม่ถึงยังไม่เต็มจอแต่เนี่ยเลยเวลาวาดเนี่ยความรู้สึกในการวาดก็เป็นไง มันก็ต้องซูมบ่อยๆใช่ไหมซูม จอเล็กก็ต้องซูมบ่อยๆสำหรับเด็กๆอ่ะสิบ สิบนิ้วอ่ะ iPad Air เงี้ย iPad Air สี่เงี้ยหรือ iPad Pro เงี้ยไม่ค่อยต่างมากมันก็มันก็ใหญ่สำหรับเขาละนะแต่สำหรับผู้ใหญ่เงี้ยเวลาโตขึ้นเนี่ยมันมันแบบมันแตกต่างอ่ะมันมันใหญ่มันใหญ่มากอะไรเงี้ยแต่สำหรับความลื่นนะไม่ต่างกัน <laughs> ไม่ต่างกันนะ อย่างที่ว่าก็คือ เอ็ม วัน อะไรเงี้ยกับธรรมดาไม่ไม่ไม่ได้ให้ความรู้สึกในการวาดที่ต่างที่ต่างกันมากในเรื่องของความเร็วไม่จริงๆมันไม่ต่างกันเลยดีกว่าก็ถ้าถามว่าอ่ะฟิล์มอะไรดีวาดรูปนะ Paperlike ดีกว่ามันเพราะว่านี่มันลื่น อันนี้มันสักๆสักๆมันจะ control มือได้ได้ดีกว่านะครับอันนี้อันนี้คือแบบฟันธงเลยนะว่าว่าว่าแบบเออสำหรับวาดรูปดีกว่าแต่สับแสงอะเรื่องความสวยงามของจอไอไอยังไงฟิล์มที่มันเป็นฟิล์มใสหรือฟิล์มกระจกก็ดีกว่านะครับแต่มันเช็ดบ่อยๆแล้วกันนะเพราะกระจกมันจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายกว่าตัว Paperlike เดี๋ยวมาเทียบเทียบอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวไฟล์งานเนี่ยครับที่เราวาดเนี่ยว่าแรมแปดกับแรมหกอ่ะมันให้ layer ต่างกันไหม นี่คือสิ่งที่แตกต่างแบบแบบเห็นเห็นเลยนะ แต่สังเกตไหมว่านี่นะครับตัว เอ็ม วัน นะครับสร้าง layer ได้มากกว่าตัวปกตินะตัว สองพันยี่สิบ ถึง ยี่สิบ layer นี่คือสิ่งที่วัดเลยนะว่าคุณจะซื้ออันไหน ถ้าคุณทำงานที่ที่มันเน้น layer เยอะใช้ layer บานๆอ่ะเอาเอาไปทำแอนิเมชันอ่ะแยกชิ้นส่วนแอนิเมชันอ่ะไอตัวนี้กินขาดเลยนะครับคุณคุณอาจจะต้องแบบนั่งคิดแล้ว คือ ซี พี ยู อ่ะมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอก เอาจริงนะ ถ้ามันถ้ามันแบบไม่ได้ต่างกันมากๆแบบโหสุดลิฟต์อย่างเช่นโอเคเขา request อย่างน้อยต้องเป็น iPad Gen หก ขึ้นไปอะไรเงี้ยเออหรือแบบ iPad Air ขึ้นไปเงี้ยเออถ้า ซี พี ยู มันแบบมันแรงพอแล้วอ่ะมัน enough แล้วนะครับนอกนั้นคือแรมเลยแรมเท่านั้น เพราะว่าแรมจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเพราะว่า layer ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นกับ ซี พี ยู เรื่องนี้คนที่ซื้ออาจจะเป็นจะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นตัว สิบเอ็ด นิ้วก็ได้นะครับ ก็จะได้ตัว layer ที่มัน maximum กว่า แต่ถ้าเกิดเราไปใช้ Clip Studio พื้นที่ทำงานโคตรอัตคัดเลยครับ อันนี้อัตคัดมากกวมเพิ่มตรงนี้นะออกมานะครับเนี่ยเพิ่มตัว material นะครับออกมาเนี่ยไม่มีพื้นที่ว่างแล้วเนี่ยหายไปแล้วเหลือแค่นี้เองคือคุณใช้ต่ำกว่านี้ได้ได้ได้ไม่ได้ แต่ว่าคุณลองคิดสภาพว่าคุณต้องมานั่งเก็บข้อมือแอร์มันเล็กกว่านี้อีกนิดนึงประมาณประมาณ ศูนย์จุดห้า นิ้วนะก็คือยิ่งเบียดไปใหญ่เลยเราลองมาวาดดูนะว่ามันแตกต่างกันไหมเราจะ test ด้วยอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวขอสร้างแบบใหญ่ๆนะ เราจะ test ด้วยอย่างนี้นะครับ test ได้ง่ายๆนะ เราจะ test วาดอะไรก็ได้ เนี่ยวาด วาดเร็วๆเนี่ยกระตุกเห็นไหมเนี่ยใหญ่ๆนะแต่ดูซิว่าถ้าอันนี้วาดเร็วๆเป็นไง ตกไหม เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม อ่ะ อันนี้ชัดมากเลยนะไม่ต้องดูรีวิวไหนแล้วอะไม่ต้องมานั่งทำอะไรเยอะแล้วนะ ดูนะปื๊ด ปื๊ดปื๊ดนะ นะนะดูเห็นไหมเห็นป่ะอันนี้ปื๊ด ศักยภาพที่แตกต่างกันเลยปื๊ดเนี่ยเห็นป่ะโอเคมันมันกระตุกแหละทำทำกระตุกเพราะว่านี่ สองหมื่น ดี พี ไอ นะไอ้ไม่ไม่สองหมื่นพิกเซลนะหกร้อย ดี พี ไอ นะแต่อันเนี้ยไม่ได้เลยเนี่ย เห็นไหม ห่างกันน่าจะสิบเท่าได้เลยนะอย่าลืมนะนี่คือ สองหมื่น นะ สองหมื่น ถ้าคุณทำในสเกล เอ สี่ ไม่รู้สึกหรอกไม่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 ช้าขนาดนี้หรอกนะนี่นะดูเหมือนกันอ่าเหมือนกันนะ อ่าเทียบเอง อ่า มีนิดนึงแหละแต่ตามมือกว่าโดยรวมถ้าคุณทำงานไซส์ยักษ์ เอ สาม เอ สอง ขึ้นไปที่มันมากกว่า เอ สี่ เมื่อคุณทำงานไซส์ที่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ เอ สี่ แล้วอะไอตัวเนี้ยจะเริ่มเอามาอยู่แล้ว อันนี้คือสบายเลย อันนี้อันเนี้ยถ้าคุณใช้ทำงานเว็บตูนนะการ์ตูน comic ทั้งหลายเนี่ยหกร้อย พี อะไรเงี้ยอันนี้ได้ใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานแบบที่มันสเกลใหญ่กว่านั้นนะครับอันนี้จะตอบโจทย์กว่าแล้ว layer สร้าง layer กว่าอ่ะสำหรับไซส์นี้อ่ะสำหรับใครนะที่จะใช้ตัวไซส์สิบเอ็ดนะไม่ว่าจะเป็น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด จะเหมาะกับคนที่ต้องพกต้องพกบ่อยๆหยิบมาวาดอย่างเงี้ยหยิบมาอย่างเงี้ยแล้ววาดเนี่ยเนี่ยคือจะเหมาะ แต่ถ้าเกิดคุณมี workspace อยู่แล้ว เช่นร้านกาแฟ Starbucks ที่มันมี workspace นะมี co-working อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันคล้ายๆคุณพกโน้ตบุ๊กอ่ะมีวางนะคุณอยู่ดีหยิบขึ้นมาตกแหละถ้าถ้าหยิบขึ้นมามันรีบๆมันตกกระเป๋า iPad มาก็หยิบออกมาวาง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 ของอะไรเงี้ยจะเป็นจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่แบบเขาเรียกว่าพกพาของใหญ่ทำงานหนักอะไรเงี้ยเอออันนี้ไปเลยนะคนที่แบบรีบๆรีบๆใช้เอาวางบนตักบ่อยบางทีต้องอาจจะเป็นไซต์งานก่อสร้างนะแบบพวกพวกที่เป็น engineer ครับเดินมาหยิบขึ้นมาดูว่าว่าว่าอะไรเงี้ยหรือแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยหรือจะเป็นคนที่แบบเป็นนักศึกษาที่ต้องเดินไปเดินมาบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับไม่แบบเดินเดินเน้นเดินอ่ะแล้วก็วางแล้วหยิบวางหยิบวางหยิบอะไรเงี้ยวางเก็บของอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกตัวตัวเองแบบมัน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 ไม่ชอบอะไรเทอะทะนะครับอันนี้เหมาะถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อจะ Sidecar กับ Mac นะครับ Sidecar เคยพูดแล้วนะในบทก่อนๆนะครับใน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 คลิปก่อนๆอันนี้เลยต้องเป็น สิบสองจุดเก้า เท่านั้น จะเป็น สิบสองจุดเก้า สองพันสิบแปด ก็ได้ ตัว สองพันยี่สิบ ก็ได้ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ ได้หมดนะ แต่ต้องเป็น สิบสองจุดเก้า เท่านั้น ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับคนไหนที่มีข้อสงสัยอะไรก็ถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ต้องต้องขอโทษด้วยบางอย่างก็ครูออมก็ไม่ได้ไม่ได้รีวิวละเอียด ส่วนใหญ่จะรีวิวเรื่องของการแบบใช้งาน แล้วก็รีวิวเรื่องของการตอบคำถามมากกว่า เพราะว่าสิ่งที่สิ่งที่เอามาพูดเนี่ยก็เป็นคำถามที่ถามใน inbox เอ่ยนะถามใน inbox ถามใน YouTube ด้วยนะครับ หลายๆทางนะ ก็อันนี้ตอบให้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ